ผมสักกรินเป็นผู้เชี่ยวชาญการใช้ low carbon technology ในโรงงาน แท้จริงแล้ว ผมคือหัวหน้าหน่วยสัญญาณกันเจ๊ง ที่คอยให้ข้อมูลเกี่ยวกับโรงงานต่างๆ เพื่อช่วยให้เจ้าของโรงงานได้กำไรมากขึ้น แต่ค่าใช้จ่ายด้านพลังงานลดลง เราดีขึ้น โลกก็ดีขึ้น เป็นไง ฟังดูเท่ใช่ไหมล่ะ
มีสายเรียกเข้าจากเสี่ยโป้ ให้รับเลยไหมคะ
เสียต่อสายเข้ามาได้เลย สวัสดีครับเสีย
อาซากาลินทำไมเนี่ยค่าใช้จ่ายเดือนเนี้ยมันยังแพงอยู่เลยอะทั้งๆที่อัวทำตามเรื่องหมดทุกอย่างเลยนะ
แป๊บหนึ่งนะครับ นี่ไง เพราะว่าเสียไม่ได้หุ้มฉนวนท่อใช่ไหมครับ มันยังเลยสิ้นเปลืองพลังงานอยู่
เอาก็ลือไม่บอกอ่ะ
มันเป็นเรื่องที่ควรทำมากๆ ผมไม่คิดว่าเสียจะลืม ถ้างั้นเดี๋ยวเสียทำตามผมนะครับ ท่อส่วนใหญ่นะครับ ควรหุ้มด้วยฉนวนอย่างดี หากข้อต่อไหนที่ไม่หุ้มในข้อต่อหนึ่ง อาจจะทำให้เกิดการสูญเสียพลังงานได้ เทียบเท่ากับถ่านหิน 1 ตัน น้ำมัน 600 ลิตร หรือก๊าซธรรมชาติ 390 ลูกบาศก์เมตรต่อปีเลยนะครับเสี่ย ลองคิดดูสิครับ ว่ามันสิ้นเปลืองขนาดไหน เดี๋ยวเสี่ยลองดูนี่นะครับ ผมทำการเปรียบเทียบการไม่หุ้มฉนวน กับการหุ้มฉนวน 1.5 นิ้ว 2 นิ้ว และ 3 นิ้วมาให้เสี่ยดู ลองดูนะครับว่ามีการสูญเสียความร้อนออกมามากน้อยแค่ไหน ยิ่งเราสูญเสียความร้อนออกมามากเนี่ยหม้อไอน้ำจะต้องใช้เชื้อเพลิงมากยิ่งขึ้น และเราเนี่ยก็จะสิ้นเปลืองพลังงานมากยิ่งขึ้นครับ
โอ้โหอย่างเงี้ยอ้วต้องเสียทองอีก2-3 เส้นเลยนะ
ใช่แล้วครับ ทีเนี้ยเสี่ยอย่าลืมไปหุ้มฉนวนท่อนะครับ
โอเคโอเค เดี๋ยวอ้วรีบจัดการให้พรุ่งนี้เลยขอบใจมากนะกินซุปต่อแล้วกันเดี๋ยวมันใจเย็น
เสี่ยรู้เลยครับเนี่ยว่าผมกินซุปอยู่
<laughs> ทำไมไม่รู้ล่ะก็ไอ้ซุปอ่ะมันติดอยู่ที่ปากเรือ
โธ่แล้วเสี่ยก็ไม่บอกผม ถ้างั้นผมขอตัวไปกินซุปต่อนะครับเสี่ย จะเจ๊งเมื่อไหร่ก็แวะมา สักกลินยินดีให้บริการครับ ไปก่อนนะครับเสี่ย สวัสดีครับ